สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สิทธิพร บุณยนิตย์ สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ขอเสนอรายงานการแปรรูปวัสดุชีวภาพไทยเป็นเครื่องมือแพทย์ เป้าหมาย พัฒนาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน วิสัยทัศน์ สร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตรไทย บังเกิดเครื่องมือแพทย์สัญชาติไทยที่มีคุณค่าเชิงพาณิชย์อุตสาหกรรม ยกระดับขีดความสามารถเชิงการแข่งขันทางวิชาการของไทยไปสู่แนวหน้านานาชาติ ยุทธศาสตร์ แปรรูปสินค้าเกษตรไทยระดับต้นน้ำและกลางน้ำให้เป็นสินค้าระดับปลายน้ำ วิจัยประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือแพทย์ไทยชนิดแปลกใหม่ระดับโลก สร้างสรรค์นวัตกรรมไทย วิทยาศาสตร์คือความรู้ที่ได้รับมาโดยการสังเกตและค้นคว้าจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ แล้วจัดหมวดหมู่เข้าเป็นระเบียบแบบแผนชนิดที่คนธรรมดาทั่วไปตระหนักรู้เข้าใจได้ วิทยาศาสตร์เริ่มต้นด้วยความสงสัยและคำถาม ใช้เหตุผลและจินตนาการเพื่อค้นหาคำอธิบายและคำตอบ วิธีการที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์คือการทดลอง วิทยาศาสตร์คือการค้นหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ได้หยุดที่คำอธิบายแรก แต่ต้องตามหาคำอธิบายที่ดีกว่าไปเรื่อยๆ เพื่อค้นคว้าเหตุผลมูลฐานว่าเหตุใดทุกสิ่งทุกอย่างจึงเป็นไปอย่างที่เป็นอยู่ วิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์คือ 1. เรื่องราวเหนือธรรมชาติและไสยศาสตร์ 2. วิทยาศาสตร์เทียม 3. วิทยาศาสตร์เบื้องต้น 4. วิทยาศาสตร์ประยุกต์ 5. วิจัยและพัฒนา 6. สิ่งประดิษฐ์คิดค้น 7. นวัตกรรม วัสดุชีวภาพ หรือชีววัสดุ Biomaterial คือสสารที่ถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสมบัติเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อนำมาใช้งานทางการแพทย์ต่อสิ่งมีชีวิต ในรูปแบบบำบัดรักษา ฟื้นฟูซ่อมแซม หรือทดแทนหน้าที่ของเนื้อเยื่อภายในร่างกาย หรือใช้เพื่อกรณีการวินิจฉัยโรคภัย วัสดุชีวภาพสำหรับใช้งานชนิดฝังในร่างกายมนุษย์แบ่งออกเป็น 4 ประเภทคือ 1. โพลิเมอร์ คือสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ 30,000 ถึง 150,000 ดาลตัน ประกอบขึ้นจากหน่วยย่อยขนาดเล็กซ้ำกัน มาเชื่อมต่อกันเหมือนสายโซ่ 2. โลหะ คือธาตุที่มักเป็นของแข็งมันวาว เป็นตัวนำที่ดีเชิงความร้อนและไฟฟ้า 3. เซรามิก คือวัสดุแร่ธาตุอนินทรีย์ เช่นกระดูกแก้ว อลูมิเนียม เป็นต้น 4. วัสดุธรรมชาติ มีต้นกำเนิดจากสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติ เช่น แป้ง โปรตีน ไขมัน เนื้อเยื่อ อวัยวะ เป็นต้น หนทางวิจัยพัฒนาชีววัสดุไปจนถึงขั้นออกวางตลาดเชิงพาณิชย์อุตสาหกรรม ประกอบด้วยขั้นตอนกฎหมายระเบียบข้อบังคับ ที่เข้มงวดละเอียดซับซ้อน ต้องลงทุนด้วยเม็ดเงินมาจำนวนมหาศาลหลายสิบล้านบาท ต้องดำเนินการด้วยช่วงเวลาที่ยาวนานอย่างต่ำ 5 ปี เนื่องจากมนุษย์เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สุดบนโลก เครื่องมือแพทย์จึงต้องปลอดภัย 100% เครื่องมือแพทย์คือวัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้สำหรับใช้งานเพื่อวัตถุประสงค์สำหรับช่วยเหลือก่อประโยชน์ทางการแพทย์ให้กับผู้ป่วย เครื่องมือแพทย์มีโอกาสก่ออันตรายชนิดไม่พึงประสงค์ให้กับผู้ป่วยได้อย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นก่อนที่องค์กรรัฐผู้ควบคุมจะอนุญาตรับรองให้ทำการตลาดเครื่องมือแพทย์ได้ในประเทศของตน เครื่องมือแพทย์ชนิดนั้นต้องได้รับการพิสูจน์ว่าปลอดภัยและมีประสิทธิภาพตามขั้นตอนมาตรฐานเกณฑ์การผลิตเครื่องมือแพทย์นานาชาติ มีเอกสารยืนยันตามหลักการวิชาการ ถึงความน่าเชื่อถือเชิงวิทยาศาสตร์ทางห้องปฏิบัติการ ต้องมีหลักฐานแสดงความเข้ากันได้กับเนื้อเยื่อสิ่งมีชีวิต โดยผ่านการทดสอบในสัตว์ทดลอง และต้องมีหลักฐานแสดงประสิทธิภาพว่าสามารถใช้งานได้จริง จากการทดสอบในอาสาสมัครมนุษย์ ตลาดเครื่องมือแพทย์ปัจจุบันมีทั่วโลกมีมูลค่าราว 10 ล้านล้านบาทต่อปี ตลาดเครื่องมือแพทย์ไทยมีมูลค่าราว 100,000 ล้านบาทต่อปี เครื่องมือแพทย์ในอเมริกาแบ่งชนิดออกเป็น 3 ประเภท ตามระดับความเสี่ยงที่อาจก่ออันตรายให้กับผู้ป่วย ได้แก่ 1. ความเสี่ยงต่ำ ใช้งานภายนอกร่างกายมนุษย์ เช่น ไม้กดลิ้น แผ่นปิดแผล เตียงนอนผู้ป่วย เป็นต้น 2. ความเสี่ยงปานกลาง ใช้งานสอดใส่ผ่านผิวหนังมนุษย์ เช่น สายสวนปัสสาวะ เลนส์ตาเทียม ชุดตรวจตั้งครรภ์ เป็นต้น 3. ความเสี่ยงสูง ใช้งานภายในร่างกายมนุษย์ทั้งหมด เช่น เครื่องกระตุ้นหัวใจ เต้านมเทียม ข้อสะโพกเทียม เป็นต้น เครื่องมือแพทย์ที่ผลิตในประเทศไทยมากกว่า 90% ส่งออกไปขายต่างประเทศ และเป็นเครื่องมือแพทย์ชนิดพื้นฐานที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่น จุกหัวนม ถุงมือทางการแพทย์ ถุงยางอนามัย เป็นต้น เศรษฐกิจชีวภาพหมุนเวียนสีเขียว หรือ Bio Circular Green Economy เป็นรูปแบบเศรษฐกิจเพื่อนำพาประเทศไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยใช้หลักการว่า 1. วัตถุดิบเป็นสารอินทรีย์ที่เพาะปลูกเก็บเกี่ยวในประเทศไทย 2. กระบวนการผลิตเป็นแบบหมุนเวียนแปรสภาพ ใช้ซ้ำทุกขั้นตอนลดของเสียทำให้ขยะเป็นศูนย์ 3. ดำเนินการด้วยเทคโนโลยีสีเขียวแบบปลอดสารพิษไร้มลภาวะ ปัจจุบันประเทศไทยมีแนวคิดการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ไปยกระดับความสามารถทางการแข่งขันอย่างยั่งยืน ด้วยหลักการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผู้ผลิตที่เป็นฐานการผลิตเดิม เช่น เกษตรกรและชุมชน ตลอดจนสนับสนุนให้เกิดผู้ประกอบการรายใหม่ เพื่อผลิตสินค้าและบริการ หรือนวัตกรรมที่มีมูลค่าเพิ่มอย่างมาก สำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมอนาคตที่มีแนวโน้มเติบโตสูง ได้แก่ 1. หุ่นยนต์ 2. การบินและโลจิสติกส์ 3. เชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ 4. ดิจิทัล 5. การแพทย์ครบวงจร สินค้าเกษตร หมายถึงผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์อันเกิดจากการกสิกรรม การประมง การปศุสัตว์ หรือการป่าไม้ และผลพลอยได้ของผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ที่ใช้บริโภคเป็นอาหารมนุษย์ ใช้เป็นอาหารสัตว์ หรือนำมาแปรรูปเป็นอาหารมนุษย์และอาหารสัตว์ สินค้าเกษตรส่งออกสำคัญของไทยประจำปี พ.ศ. 2564 ได้แก่ 1. เครื่องเทศและสมุนไพร 2. ผักสดแช่เย็นแช่แข็งและแห้ง 3. กุ้งสดแช่เย็นแช่แข็ง 4. สินค้าปศุสัตว์อื่นๆ 5. ไก่สดแช่เย็นแช่แข็ง 6. ไก่แปรรูป 7. ผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็ง 8. ข้าว 9. ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง 10. ยางพารา สินค้าเกษตรไทยส่วนใหญ่ส่งออกในรูปผลิตภัณฑ์ต้นน้ำหรือผลิตภัณฑ์กลางน้ำ การแปรรูปสินค้าเกษตรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มต้องใช้หลักการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม ได้แก่ กระบวนการผลิตประดิษฐ์คิดค้นโดยใช้เทคโนโลยีระดับพื้นฐานและระดับกลางสำหรับอาหารและไม่ใช่อาหาร เช่น อาหารแห้งสำหรับสัตว์ เชื้อเพลิง เครื่องใช้ประจำวันและในครัวเรือนเป็นต้น กระบวนการระดับก้าวหน้า เช่น เครื่องมือแพทย์ ยา เป็นต้น ลำดับขั้นการแปรรูปสินค้าเกษตรไทยให้เป็นเครื่องมือแพทย์ 1. สกัดสารเดี่ยว ให้บริสุทธิ์ตามเกณฑ์มาตรฐานเครื่องมือแพทย์ 2. ผลิตชิ้นงานต้นแบบตามมาตรฐาน ASTM หรือ American Society for Testing and Material 3. ทดสอบวิเคราะห์เชิงห้องปฏิบัติการตามหลักการฟิสิกส์เคมีชีวะ เขียนรายงานลงตีพิมพ์วารสารวิชาการนานาชาติ 4. ยื่นจดสิทธิบัตร 5. ทดสอบความเข้ากันได้กับเนื้อเยื่อสิ่งมีชีวิตในสัตว์ทดลอง โดยผ่านการรับรองเชิงจรรยาบรรณการวิจัยสัตว์ เขียนรายงานลงตีพิมพ์วารสารวิชาการนานาชาติ 6. ทดสอบการใช้งานจริงในมนุษย์ โดยผ่านการรับรองเชิงจริยธรรมการวิจัยมนุษย์ เขียนรายงานลงตีพิมพ์วารสารวิชาการนานาชาติ 7. จัดสรรห้องปฏิบัติการเพื่อผลิตและจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ภายในประเทศไทย ตามรายละเอียดมาตรฐาน GMP หรือ Good Manufacturing Practice เพื่อขอขึ้นทะเบียนสผ.หรือสถานที่ผลิต ที่อนุญาตรับรองโดยกองควบคุมเครื่องมือแพทย์ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขไทย 8. ขอการรับรองมาตรฐานเครื่องมือแพทย์ตามระเบียบข้อบังคับนานาชาติ เช่น ISO หรือ International Organization for Standardization USFDA หรือ United States Food and Drug Administration CE หรือ European Conformity เพื่อผลิตจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ทั่วโลก ตัวอย่างเครื่องมือแพทย์ผลิตจากสินค้าไทย 1. ข้าวฟอง 2. ข้าวอัลตราซาวด์ 3. กระดุมโชติกา ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม คนไทยเป็นชนชาติที่ขยันขันแข็ง แต่เกษตรกรไทยส่วนใหญ่มีฐานะยากจน เนื่องจากต้องจำยอมขายผลผลิตในราคาต่ำ เช่น ยางพาราเป็นสารอินทรีย์ เมื่อกรีดน้ำยางออกจากลำต้น ก็เสื่อมเสียสภาพอย่างรวดเร็ว เมื่อต้องสัมผัสกับบรรยากาศสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการปนเปื้อนกับเชื้อแบคทีเรีย เกิดการบูดเน่า จับตัวเป็นก้อนแข็ง กลายเป็นยางตาย ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ต้องเก็บถนอมด้วยสารเคมีที่เป็นพิษ ประเภทกรดด่างที่มีฤทธิ์รุนแรง วิธีแก้คือ ต้มน้ำยางพาราสดตั้งแต่ต้น เป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อน แล้วเก็บบรรจุในภาชนะที่ผ่านการฆ่าเชื้อ และสามารถปิดสนิทมิดชิด น้ำยางพาราก็จะคงความสด ไม่บูดเน่าได้เป็นเวลายาวนานหลายเดือน นวัตกรรมคือสิ่งใหม่ ที่เกิดมาจากการประดิษฐ์คิดค้น ด้วยความรู้และความคิดสร้างสรรค์ ที่มีศักยภาพเชิงคุณค่า เพื่อก่อประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคม นวัตกรรมจัดเป็นเครื่องมือหลักที่จะผลักดันให้องค์กรเศรษฐกิจของประเทศ เพิ่มพูนขีดความสามารถทางการแข่งขันเชิงธุรกิจไปสู่ระดับสากลได้อย่างรวดเร็ว ทำไมจึงต้องนวัตกรรม ในยุคสมัยปัจจุบัน วิชาการเชิงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเจริญรุดหน้าแบบก้าวกระโดด การแข่งขันเชิงพาณิชย์เต็มไปด้วยความดุเดือดรุนแรง โรคภัยอุบัติใหม่เช่นโควิด-19 เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน สภาพความยากจนยิ่งยวดของพลเมืองโลกส่วนใหญ่ อัตราจำนวนประชากรโลกเพิ่มสูงในแนวดิ่งชัน ภัยพิบัติธรรมชาติ เช่นภาวะโลกร้อนครอบคลุมทั่วโลก ทรัพยากรโลกมีอยู่จำกัดและกำลังลดน้อยลงอย่างรวดเร็ว ความรู้เชิงเทคนิคสมัยเก่าย่อมไม่อาจแก้ไขปัญหาสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกองค์กรจะต้องพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นนวัตกรรม ด้วยความรวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ชนิดที่เรียบง่ายและประหยัด นวัตกรรมต่อเนื่องเท่านั้นจึงเป็นวิธีการเดียวที่สำคัญที่สุดที่สามารถเอาชนะคู่แข่งขันและสร้างความเหนือชั้นได้เปรียบในระยะยาว กฎเหล็กนวัตกรรม 1. มนุษย์คิดสร้างสรรค์ 2. แปลกใหม่เป็นครั้งแรกของโลก 3. ถ่ายทอดสื่อสารให้บุคคลทั่วไป ที่มีทักษะระดับปานกลางในสาขาวิชาเดียวกันเข้าใจได้โดยง่าย 4. มีคุณค่าเชิงเศรษฐกิจสังคมชัดเจนก่อประโยชน์แพร่หลาย นวัตกรรมบังเกิดขึ้นผ่านการพัฒนาเพิ่มพูนประสิทธิภาพของ 1. ผลิตภัณฑ์ 2. กระบวนการ 3. บริการ 4. วิทยาการ 5. ผลงานศิลปะ 6. รูปแบบธุรกิจ ประโยชน์ใช้สอยของนวัตกรรมได้แก่ 1. การตลาด 2. องค์กรรัฐบาล 3. สังคม นวัตกรรมไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์แต่สัมพันธ์กัน นวัตกรรมมักเกี่ยวข้องกับการจัดสรรสร้างสิ่งประดิษฐ์ให้ใช้งานได้จริง เช่น มีความสามารถแบบใหม่หรือปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วสร้างผลกระทบอย่างมีความหมายให้กับตลาดเชิงพาณิชย์หรือสังคม นวัตกรรมไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นแบบใหม่ เพื่อจัดสร้างนวัตกรรมต้องใช้3สิ่ง 1. ตระหนักรู้ถึงความจำเป็น 2. บุคคลผู้มีความรู้เชิงเทคโนโลยีที่ตรงประเด็น 3. ได้รับการสนับสนุนเงินทุน ขั้นตอนการตัดสินใจเพื่อทำนวัตกรรม 1. มีความรู้ 2. จัดสร้างทัศนคติ 3. ตัดสินใจเพื่อรับรองหรือปฏิเสธ 4. ทำให้เป็นจริงและใช้ประโยชน์ 5. ยืนยันคำตัดสินใจ นวัตกรต้นแบบ โทมัส อัลวา เอดิสัน เป็นนักประดิษฐ์และนักธุรกิจชาวอเมริกันในยุคปีคริสตศักราช 1800 เล่าเรียนคณิตศาสตร์ เขียนและอ่าน โดยมารดาเป็นผู้สอนให้ที่บ้าน เมื่ออายุ 12 เริ่มทำธุรกิจขายขนม ผัก หนังสือพิมพ์บนรถไฟ เริ่มจดสิทธิบัตรแรกเมื่ออายุ 22 ปี เป็นเจ้าของสถิติโลกในสมัยนั้นที่มีชื่อแรกใน 1,039 สิทธิบัตร ตายขณะที่อายุ 84 ปี ขณะอายุ 83 ปี ยังทดลองวิจัยน้ำยางความยืดหยุ่นสูง เกนริก อัลชูเลอร์ เป็นวิศวกร นักประดิษฐ์และนักเขียนชาวรัสเซีย เป็นผู้เนรมิตทฤษฎีวิธีแก้ไขปัญหาเพื่อประดิษฐ์คิดค้น ชื่อย่อรัสเซีย TRIZ TRIZ หรือ Theory of Inventive Problem Solving เริ่มต้นจากงานเสมียนในสำนักงานสิทธิบัตร ได้อ่านสิทธิบัตรของรัสเซียและทั่วโลกมากกว่า 2 ล้านสิทธิบัตร แล้วจัดสร้างกฎพื้นฐานที่จะอธิบายถึงวิธีสร้างสรรค์แนวคิดเชิงแปลกใหม่แบบประดิษฐ์คิดค้นและจดสิทธิบัตรได้ มัวริส คันบา เป็นนักประดิษฐ์และนักธุรกิจชาวอเมริกัน เป็นเจ้าของ 50 สิทธิบัตรหลากหลายสาขาที่ขายได้ดีเชิงพาณิชย์ เช่น แปรงกำจัดขนสัตว์ออกจากเสื้อไหมพรม วิธีลอกต้อกระจกด้วยความเย็นเยือกแข็ง โรงภาพยนตร์แบบฉายหลายเรื่องในช่วงเวลาเดียวกัน เหล้าวอดก้า ภาพยนตร์การ์ตูน เป็นต้น การฝึกฝนทักษะนวัตกรรม TRIZ คือทฤษฎีการแก้ปัญหาเชิงประดิษฐ์คิดค้น ด้วยวิธีแยกย่อยประเด็นปัญหาแล้วประกอบใหม่แบบแตกต่าง ขั้นตอนรายละเอียดได้แก่ 1. มองให้เห็นปัญหา 2. สรุปคำถามแยกแยะรายละเอียดข้อมูล 3. จัดสร้างแนวคิดด้วยหลักการปัญหาของโลกโดยทั่วไป 4. จินตนาการถึงแนวโน้มวิวัฒนาการเชิงเทคโนโลยีที่เป็นไปได้ 5. สืบค้นแนวคิดคำตอบที่เกิดมีอยู่แล้วบนโลก 6. สร้างสรรค์วิธีกระตุ้นการประยุกต์ใช้อย่างเฉพาะเจาะจงเพื่อแก้ไขปัญหา 7. สรุปคำตอบ การฝึกฝนทักษะนวัตกรรม ความลับของนักประดิษฐ์คือใฝ่รู้ ช่างสังเกต ชอบถาม ค้นคว้า สรุปย่อ และกำหนดเส้นตาย นักประดิษฐ์ต้องมีวินัย ฝัน คิดทำอย่างวิจิตรพิสดาร โดยเตรียมพร้อมรับความล้มเหลว ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดรวดเร็ว แต่ไม่หุนหันพลันแล่น เพ่งมองเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของยุคสมัยปัจจุบัน เช่น การแพทย์ สื่อสาร ดิจิทัล เป็นต้น ผลิตโครงสร้างจินตนาการออกมาในรูปแบบชัดเจน เช่น ลายเส้น รูปภาพ 2 มิติ ชิ้นงานต้นแบบ 3 มิติ ภาพเคลื่อนไหว เป็นต้น ด้วยภาษาสากลให้คนทั่วไปเข้าใจ 5. มุ่งมั่นเป้าหมายเดียว นวัตกรรม การพัฒนาตนเองให้ฉลาดคิด 1. คิด อยากรู้ คิดด้วยตัวเอง คิดตามคนอื่น 2. อ่าน ทุกเรื่องหลากหลายสาขาวิชา 3. จด บันทึกทุกข้อมูล เรื่องราวที่เตะตาโดนใจ หรือสว่างแวบในสมอง 4. เรียบเรียง เปลี่ยนแปลงความคิดเป็นภาษาที่ตนเองและคนทั่วไปเข้าใจ 5. ถาม ตัวเอง คนอื่น คนที่อยากตอบ 6. ทบทวน พยายามปรับปรุงแก้ไขขยายผลเติมเต็มจุดอ่อนให้ทันสมัยอยู่เสมอ การสร้างสรรค์ ความสามารถทางการคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ ไม่ใช่พรสวรรค์ที่ลี้ลับ มนุษย์ทุกคนมีความสามารถนี้ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเพียงแต่มากน้อยต่างกัน คนธรรมดาสามารถพัฒนาขัดเกลาปรับปรุงความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง ให้เบ่งบานงอกงามออกไปได้ วิธีการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ 1. เชื่อมั่นว่าตนเองสามารถผลิตความคิดที่ดีได้ 2. แสวงหาสะสมข้อมูลความรู้ให้มากที่สุด ทุกเรื่อง ทั้งที่สำคัญและไม่สำคัญ 3. เชื่อมต่อปฏิปต่อสองเรื่องหรือหลายเรื่องเข้าด้วยกันอย่างมีเหตุผล 4. ตั้งคำถามเริ่มต้นเพื่อนำทางไปสู่คำตอบว่า ใคร ทำไม อะไร ที่ไหน อย่างไร เมื่อไหร่ 5. ชอบ บังคับใจตนเองให้สนุกสนานกับทุกเรื่องราวที่กำลังคิดและทำ